เสียงเพลงฮึกเหิม กระตุ้นอะดรีนาลีนดังขึ้น ชายหนุ่มสวมฮูดคลุมศีรษะ เดินเข้าไปในซอยแคบ มืดมิด แสงไฟสลัวส่องกระทบใบหน้าเคร่งเครียดของเขา นี่คืองานสงครามใต้ดิน เดิมพันด้วยชีวิต เสียงประกาศก้อง คู่ต่อไป พยัคฆ์ดำปะทะไร้เงา ภาพตัดไปที่เวทีดินทราย กลางวงล้อมผู้คนส่งเสียงเชียร์ดังกึกก้อง ไร้เงาถอดฮูด เผยให้เห็นใบหน้าคมคาย ดวงตาแข็งกร้าว แกคือพยัคฆ์ดำเหรอ สมคำร่ำลือจริง ๆ ไร้เงาเอ่ยเสียงเย็น แกก็คือเหยื่อของฉัน พยัคฆ์ดำตอบโต้ ระฆังดังสองร่างพุ่งเข้าใส่กัน หมัด เท้า เข่า ศอก สาดใส่กันอย่างดุเดือด ไร้เงาหลบหลีกอย่างคล่องแคล่ว แต่พยัคฆ์ดำก็รุกไล่ไม่ลดละ แกเร็วจริง แต่ยังอ่อนหัด พยัคฆ์ดำตะโกน พร้อมปล่อยหมัดหนักใส่ท้องไร้เงาจนทรุดลงไป ไร้เงาลุกขึ้นยืน สูดหายใจลึก ยังไม่จบง่ายๆหรอก ไร้เงาเปลี่ยนท่าที พุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเดิม พยัคฆ์ดำตั้งรับแทบไม่ทัน สุดท้ายก็พลาดท่า ถูกไร้เงาเตะก้านคอ ล้มลงหมดสติ เสียงเฮดังสนั่น ไร้เงายืนหยัดอย่างผู้ชนะ เขาคือนักสู้ผู้โดดเดี่ยว ผู้ไม่เคยยอมแพ้ แม้ในสงครามใต้ดินที่โหดร้ายที่สุด